ร่างกายแข็งแรง ปีใหม่กำลังสิก้าวเข้ามา ปีเก่ากำลังถอยออกไป คิดสิ่งใดสิ่งนั้นบังเกิดแต่ความสำเร็จ หนึ่ง ให้ปราศจากโรคาพยาธิ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุ มีวรรณะ มีสุขะ มีพละ ทุกถ้วนทั่วกันทุกท่านด้วยเทอญ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะครับ ครับ คุณแม่ฉวีวรรณ ดำเนิน ศิลปินแห่งชาติครับ เชิญคุณแม่บนเวทีก่อนนะครับ เชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ได้ให้เกียรติบันทึกภาพกับคุณแม่บนเวที เชิญพี่ๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมได้ให้เกียรติขึ้นบนเวที ขอเชิญนักแสดงครับ กลุ่มหมอลำศิลปินของเรา นกแก้วสำราญขึ้นบนเวทีทุกท่านเลยครับ มาบันทึกภาพร่วมกันตอนนี้ครับ ขอเชิญพี่ๆ กรมส่งเสริมครับ ขอเรียนเชิญครับ
ไม่ดังดีเลย เป็นธรรมชาติเลย แบบเหมือนกับไม่ได้ออกจากเครื่องเสียง เหมือนเราได้ยิน
ขอเชิญนักแสดง
จากปากเลยนะ